กระบวนการเลื่อนระดับขึ้นของดาวเคราะห์โลกจากมิติที่สามไปสู่มิติที่สี่ได้ก้าวหน้ามาถึงจุดหนึ่งแล้ว ซึ่งเป็นจุดที่การเตรียมความพร้อมด้านจิตวิญญาณมีความสำคัญเป็นอย่างมาก และมากกว่าเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้เสียอีก แต่ถึงกระนั้นแล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเรากำลังแนะนำให้พวกคุณเลิกรับรู้ หรือให้ความสนใจกับความเป็นไปได้ของบ้านเมือง หรือของโลกแต่อย่างใด เพียงแค่อยากแนะนำว่าอย่าไปอินกับบทละครในมิติที่สามนี้มากนักเท่านั้นเอง เพราะพวกเรารู้ว่ามันเป็นการยากที่จะวางสองเท้าไว้บนดิน แต่ปล่อยใจโบยบินไปสู่สวงสวรรค์ แต่หากว่าพวกคุณแน่วแน่มั่นคง อยู่บนเส้นทางธรรมหรือแสงสว่างแล้วล่ะก็ นั่นจะช่วยให้พวกคุณอยู่ในความสมดุลได้ ยิ่งกระบวนการเลื่อนระดับขึ้น ถูกเร่งให้ก้าวหน้าไปมากเท่าไหร่ ส่วนที่จมอยู่ใต้น้ำของภูเขาน้ำแข็ง แห่งข้อเท็จจริง ก็จะยิ่งโผล่ขึ้นมาให้ผู้คนได้รับรู้เร็วขึ้นเท่านั้นด้วย และเมื่อใดที่ความจริงเหล่านี้ถูกเปิดเผยออกมา การดำรงอยู่ในความสมดุล จะช่วยให้พวกคุณเข้มแข็ง และสามารถอยู่อย่างเป็นปกติสุขได้ ในขณะที่คนอื่นๆอาจจะโซเซ เพราะอาการช็อก หรือเพราะความโกรธเกรี้ยว หรือเพราะความท้อแท้ผิดหวังกับบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เป็นอย่างที่เคยคิดเอาไว้ ซึ่งก็อาจมีบางคนที่สามารถเตรียมความพร้อมและความสามารถปล่อยวางได้ง่ายๆกว่าคนอื่น และหากตอนนี้พวกคุณกำลังประสบกับภาวะของการว่างงาน ไร้ที่อยู่ ต้องหยุดเรียนกลางคัน เงินทองร่อยหรอ ต้องนำทรัพย์สินที่มีอยู่ออกไปขาย หรือการสูญเสีย หรือภาวะความลำบากในรูปแบบอื่นๆอยู่ นั่นหมายความว่าพวกคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งการปล่อยวางแล้ว และพวกคุณก็กำลังปล่อยวางตัวเองออกจากส่วนต่างๆของชีวิต ที่ครั้งหนึ่งพวกคุณเคยมี เคยเป็นเหล่านั้น และในช่วงเวลานี้ หากพวกคุณปล่อยวางได้ พวกคุณก็จะได้เห็นความแตกต่าง ระหว่างคุณค่าของทรัพย์สมบัติภายนอก กับคุณค่าของสิ่งที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง และความสามารถในการปล่อยวางนั้น มันคือพัฒนาการที่มีความสำคัญอย่างมากขั้นหนึ่ง ที่จะนำพาพวกคุณให้หลุดพ้นจากมายาการของมิติที่สามนี้ไปได้